สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเป็นตัวนี้นะคะ Snowgirl นะคะเป็นอะไรอะ Squalane เซรั่มครีมเป็นครีมเซรั่มปลาฉลามนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือเคยเห็นกันหรือเปล่านะ ตัวนี้เป็นครีมเซรั่มปลาฉลามนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีวางขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ มันจะเราจะเห็นเป็นกล่อง วางไว้แบบนี้ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นซองๆอย่างนี้นะคะ ก็ซองละ สามสิบเก้า บาทนะคะ ก็ มันมันมีขายในเซเว่นทั่วๆไปเลยนะ ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาส่งมาให้วาลองใช้ได้ประมาณสักแบบนานมากแล้วอะตั้งแต่ประมาณเดือนมีนานะคะ แล้วทีนี้วาก็ลองใช้ ไปได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ หลังจากที่เขาส่งมาให้นะ ก็วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ให้ได้ชมกันนะคะ แล้วล่าสุดพอดีไปเซเว่นมาเนาะก็จะไปไปเดินดูหาว่ามันมีนู่นนี่จริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยก็ไปเจอมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาส่งมาให้วานะคะ เป็นเป็นแบบนี้ดูสังเกตเป็นหัวล็อกแบบนี้นะคะ ซึ่งหัวมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วเวลานั้นอะมันก็จะบิด พอบิดล็อกเสร็จปุ๊บก็กลับกลับหลังหันมันอะอันนี้อันนี้เป็นอันที่วาใช้ใช้หมดละใช้อยู่ เนี่ย อุ้ย มันมันเป็นอย่างนี้ค่ะ พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บก็กลับหลังหันมัน แล้วก็ ใส่ลงไปล็อกเอาไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะ เพราะว่ามันก็ปิดสนิทดีไม่ได้มีอะไรเข้าไปอะไรยังไง พอดีว่าว่าไปดูในเซเว่นมาก็จะเห็นเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นซองแบบเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นหัวหมุนแบบนี้นะคะ ซึ่งพอเอามาดูกับอันที่มีอยู่แล้วอ่ะเขาหน้าตามันก็คล้ายๆกันนะแบบนี้ นี่แบบนี้คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่า ดูแล้วตัวนี้มันมีแปดแปดกรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันมีสิบกรัม ซึ่งอันเนี้ยเยอะกว่า อันนี้น้อยกว่า แต่ฝาเนี่ยไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวล็อก ซึ่งตัวนี้ก็เท่าที่ลองใช้ก็ใช้ได้ไม่ได้หกเลอะเทอะอะไรนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆไปเห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะในเซเว่นก็คือข้างในผลิตภัณฑ์เหมือนกัน อ่ะ ข้ามไปมาพูดถึงเรื่องเนื้อผลิตภัณฑ์หรืออะไรยังไงดีกว่าเนาะ ก็เท่าที่ลองใช้มานะคะหนึ่งซองที่ว่าลองใช้เนี่ยมันประมาณแบบครึ่งครึ่งเดือนอะไรอย่างงี้ไม่หมดมันใช้ไม่ค่อยเยอะนะแล้วแต่นะ แต่คือตัวเนี้ยเนื้อมันค่อนข้างที่จะชุ่มชื่นมากเดี๋ยวบีบไปดู เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ นี่เนื้อครีมนะคะ มันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ หนักๆหน่อย ซึ่งซึ่งไม่ได้หนักอะไรมากมายนะ แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่า มันจะเกลี่ยๆแล้ว มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ในอยู่ในอยู่ในครีมอะเหมือนจะรู้สึกว่ามันเปียกเหมือนมีใครเอาน้ำมาพ่นๆใส่มืออะไรประมาณนั้นนะ เออเนื้อมันจะชุ่มชื้นเย็นๆอ่ะ พอทาแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเกาะอยู่ มันซึมมันซึมหายไปเลยนะ แต่มันจะมีความรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างเคลือบๆอยู่ที่ผิวนิดๆนะ ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะคะ ซึ่งเนี่ยหายไปหมดแล้ว แต่เราจะรู้สึกว่ามันผิวมันจะแบบเย็นๆอยู่อะไรประมาณนี้นะ กลิ่นก็แบบว่าหอมอ่อนๆประมาณนึงเลยทีเดียวคืออยากจะบอกว่าเคยรีวิวครีมแบบประเภทเนี้ยอยู่อยู่ยี่ห้อหนึ่งแล้วชอบมากคือกลิ่นอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยแต่อันนั้นแพง อันนั้นแพงแพงกว่านี้เยอะอันนี้สามสิบเก้าบาทถือว่าแบบเฮ้ยมันมันโอเคนะแบบมาดูกันว่าครีมตัวนี้นะคะเขาบอกเราว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะมันมีคำแปลกๆที่เขาบอกเรานะคะก็คือ สควาเลนที่เห็นนะเขาบอกเราว่าสควาเลนเนี่ยเป็นส่วนผสมที่นิยมใช้ในเครื่องสำอางชั้นสูงที่มีราคาแพงนะคะเนื่องจากมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถซึมซับลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ทิ้งความมันเออเออไม่ไม่มันจริงแล้วก็อีกทั้งยังมีคุณสมบัติเป็น Natural Moisturizer ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปลอดภัยมิน่าเวลาทาอะไรที่มันเกี่ยวกับให้ความชุ่มชื้นผิวแห้งอยู่แล้วแบบมันมันโอเคขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็มีคุณค่าต่อผิวที่อ่อนโยนและแพ้ง่ายเหมาะกับผิวที่อ่อนล้าและต้องการการบำรุงเป็นพิเศษแล้วก็นิยมใช้มากในสาวๆที่ญี่ปุ่นนะคะที่คนที่เขาชอบนอนดึกแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวให้มีน้ำมีนวลกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติอืมที่เขาบอกมันก็ก็น่าสนใจนะเออโอเค ทำไมผิวของปลาฉลามจึงเรียบตึงไม่มีริ้วรอยเกิดขึ้นเพราะว่าปลาฉลามเป็นสัตว์ชนิดพิเศษที่สามารถซ่อมแซมผิวหนังให้เรียบเนียนแข็งแรงซึ่งกลไกนี้นักวิทยาศาสตร์ด้านความงามทั่วโลกให้ความสนใจดังนั้นส่วนผสม squalane oil ที่มาจากปลาฉลามนี้จึงถูกนิยมนำมาใช้ในเครื่องสำอางชั้นสูงเฮ้ยมันดู make sense ปะผิวปลาฉลามมันดูลื่นๆอะไรอย่างนี้เออจริงด้วยอ่ะมันก็เลยเหมือนประมาณว่าตัวเนี้ยมันเลยเอามาทำให้ ผสมในเครื่องสำอางทำให้ผิวเราเรียบเรียบตึงอะไรเหมือนเหมือนผิวปลาฉลามอะไรประมาณนั้นเฮ้ยคิดได้ไงผิวเรียบตึงเหมือนปลาฉลามแต่ซึ่งซึ่งถ้าได้อย่างนั้นมันก็แบบเนียนๆลื่นๆมันก็โอเคอยู่ประมาณนั้นนะคะที่ที่หลังจากที่ลองใช้นะคะประมาณเอ่อสองอาทิตย์นะก็มีความรู้สึกว่า เอ่อผิวเนี่ยมันค่อนข้างจะฟื้นฟูโอเคเลยเพราะช่วงที่ผ่านมาอีสองอาทิตย์ที่ใช้เนี่ยเป็นช่วงที่ตากแดดหนักมากก็คือไปได้สงกรานต์นั่นเองนะคะแล้วก็พยายามอัดตัวเนี้ยเข้าไปเต็มที่นะมันก็มันก็ถือว่าแบบโอเค โอเคในระดับหนึ่งที่มันทำให้ผิวแบบว่ากลับมาชุ่มชื้นขึ้นแล้วที่เห็นชัดเลยก็คือว่าไปทำเป็นเหมือนเลเซอร์อะไรสักอย่างมาค่ะแล้วทีเนี้ยก็มันแบบพอพอเราพอเราจับผิวเราจะรู้สึกเลยว่าผิวเราเปลี่ยนไปเนาะเขาบอกว่ามันจะต้องบำรุงหนักมากมันแห้งมากก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาโบกเพราะเรามีความรู้สึกว่าทาแล้วมันเย็นๆนะแล้วก็มาโบกผิวผิวหลังจากที่แบบไปทำเลเซอร์มามันมันก็หายหายแห้งหายกร้านไปเลยอ่ะมันชุ่มชื้นขึ้นเลยก็ในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยมันได้แน่ๆแน่ๆที่ที่อันนี้คือที่แบบเป็นความรู้สึกเลยนะคะแต่ว่าเรื่องผิวเรียบเนียนขึ้นหรือยังไงเพราะว่ามันเป็นเหมือนผลพลอยได้มากกว่าที่ทำให้พอหลังจากผิวเราชุ่มชื้นขึ้นปุ๊บมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันยืดหยุ่นมันตึงมืออะไรประมาณนี้มากกว่าไม่เหี่ยวย่นเนอะอืมก็ไอผิวเรียบตึงอย่างที่มาบอกอะนะว่ามันเป็นผลพลอยได้ของความชุ่มชื้นมากกว่ายังไงครีมที่เอ่อคนเราอ่ะน่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะผิวไม่ดีเพราะว่า ข้างในมันแห้งแล้วเราไม่รู้ตัวข้างนอกมันมันข้างในมันแห้งทำไมข้างนอกถึงมัน ข้างนอกมันมันเพราะว่าข้างในมันแห้งเกินไปแล้วมันมีไม่มีความชุ่มชื้นมันเลยผลิตความมันขึ้นมาเคลือบอีกความแห้งเอาไว้ประมาณนั้นเราเลยต้องใช้ครีมที่มีความชุ่มชื้นสูงนะคะเพื่อที่จะให้ข้างในมันชุ่มชื้นปกติดีแล้วพอเสร็จมันก็จะได้ไม่สร้างความมันออกมาเพื่อแบบให้รำคาญเราประมาณนั้นเนอะเอ่อที่ลองใช้ไปแล้วนะคะตัวนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของความชุ่มชื้นเลยนะแล้วที่สะดวกมากคือมันมีขายที่เซเว่นแล้วแบบ พกไปไหนก็ได้แบบว่าทีละซองอ่ะนี่พูดเลยมันไม่ต้องไม่ต้องมาแบบว่าพกขวดใหญ่ขึ้นเครื่องไม่ได้อะไรมานั้นแค่ซองเดียวนะคะแล้วก็แบบใช้ปิดปึกใช้ได้ตลอดแล้วมันใช้ได้นานมากคือแบบ เออใช้ได้นานต้องลองซื้อมาลองดูสามสิบเก้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะลองไปหาซื้อดูแล้วก็ลองใช้นะคะใช้ไม่ดียังไงก็ ก็มามาคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้เออก็คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะว่าก็รีวิวจากที่ว่าลองใช้จริงเนอะถ้ายังไงก็ต้องไปลองดูกันเองนะคะว่ามันดีกับไม่ดียังไงซึ่งพูดเลยว่าผิวทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าบางคนก็อาจจะใช้ดีหรือบางคนอาจใช้ไม่ดียังไงก็ได้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่าก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะตัวนี้ Snowgirl Squalane Serum Cream ครีมเซรั่มปลาฉลามนะคะยังไงก็ลองไปหากันดูค่ะวันนี้ก็ยังไงขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทางครีม Snowgirl เซรั่มปลาฉลามครีมเซรั่มปลาฉลามที่ส่งมาให้ว่าได้ลองใช้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย